น็อตวิศรุตเซลฟี่กับลูกชายสายฟ้าพายุ โดนพ่อแกล้งยังน่ารัก น็อตวิศรุตสามีสุดหล่อของชมพู่อารยา เรียกว่ามีความคูลๆไม่แพ้แม่ชมเลย เวลาอยู่หน้ากล้อง เพราะพ่อน็อตก็ชอบถ่ายรูป จิกกล้องแตกไม่แพ้แม่จ้า เรียกว่าสมกับเป็นสายแฟชั่นกันทางบ้าน และพ่อน็อตนั้นงานดีมาก และเห็นภาพนิ่งๆเท่ๆของพ่อน็อตมาเยอะแล้ว มาดูมุมน่ารักน่ารักของคุณพ่อเวลาอยู่กับลูกๆบ้าง อย่างภาพเซตล่าสุดที่พ่อชวนลูกๆมาเซลฟี่เล่นระหว่างอยู่ที่บ้าน ภาพที่ได้เมื่อพ่ออยู่กับลูกชายก็จะประมาณนี้ หล่อคูณสามไปอีก อย่างกับฝาแฝด งานนี้พี่ๆแซวว่าน้องพายุเสียสละอยู่หน้าเฟรม ส่วนภาพที่ลงนั้นดูเหมือนพ่อน็อตจะแกล้งน้องพายุเต็มๆ ส่วนพี่สายฟ้านั้นยังหล่อละมุนเหมือนเดิม โพสท่าเก่งขึ้นด้วยนะเนี่ย เอาเป็นว่าน่ารักทั้งสามคนเลยจ้า ขอขอบคุณภาพน็อตวิศรุตสายฟ้าพายุ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ